สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปเฮาไปเที่ยวเมืองหนาวกันพี่น้องเขาเจ้าคลายล็อกให้เฮาแล้วเด้ เมืองไทยเฮาบ่ได้เข้า red list แล้วเด้พี่น้องเฮาก็ไปเที่ยวเมืองหนาวกันเถอะปะหนีร้อนไปเที่ยวเมืองหนาวพู้นปะจ้านี่เตรียมกระเป๋าแล้วจ้าได้กระเป๋าเดินทางแล้ว อันกำลังสิออกไปสนามบินจ้า เออ อันเที่ยวบินมื้อนี้กะหกทุ่มห้าสิบห้าจ้าออกไปอังกฤษจ้า นี่ล่ะเขาอันออกจาก red list ปุ๊บฟ้าวซื้อตั๋วเลย ย้านบ่ได้เที่ยวพี่น้อง ไป ออกไปอันสนามบินนำกันจ้า
ถึงสนามบินแล้วจ้ากำลังสิเช็กอิน เดี๋ยวจักหน่อยก็ รอเข้าไปใน gate จ้าว่าจะสิไปได้ gate ใดเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ England เด้อจ้า ลงลงเครื่องแล้วจ้ากำลังสิไปอันหม้องตรวจพาสปอร์ตเด้อบัดนี้คนนั่นคือทรงสิหลายหลายเด้อเนี่ย มื้อนี้อันเครื่องบิน มาลงช้า จ้า delay ไปประมาณเกือบชั่วโมงเนาะ